เอาละครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เขาก็สิมา ลาบหมูครับ แต่ว่าลาบแบบสุกๆเนาะหมูบ่อยากกินดิบปานใดโอ้เนื้องามๆนะเบิ่ง โอ้ยติดมันเบิ่ง ไอ้ส่วนนี้เขาก็เสียไปต้มเด้พวกกระดูก เนาะเอาไปต้มตับใส่พวก แล้วก็ปาดเอาเนื้อออกเอานี่ต้ม เรามาเตรียมเครื่องก่อน ตะไคร้ นี่ใส่แบบนี้เลยครับ รากผักชี ทีนึง นี่ ใบมะกรูด พวกข่า นี่แบบนี้ อ่าลงไปแล้วครับ <laughs> ไหม บัดนี้ ใส่ลงไปครับอ่า ปึ๊บ ตั้งหม้อครับบัดนี้ใส่น้ำลงไป บ่ต้องหลาย ใส่เกลือครับนี่ใส่เกลือเด้อพี่น้องเด้อ ปึ๊บ อ่าฝนก็สิตกแล้ว เขาสิเลือกอ่า เอาไปต้มเนาะ นี่ เขาก็สิใส่ พวก โค้งมัน นี่ใส่ไปเลยไม่ต้องรอมันเดือด เป็นน้ำซุป เขาเขาสิปาดเอาแต่หนังเด้นี่ เห็นปะ
ปลายฝนต้นหนาวนะ
ไฟฝนต้นหนาว นี่ เอาหนังเอาซ้ำนี่พอครับ ใส่ไป ใส่ไปเลย อันนี้ พวกใส่พวกม้ามมันเนาะ ใส่เข้าไปเลยปล่อยล้อมเดือดฝนตกพี่น้อง <laughs> ฝนตก ก็ได้ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเขาก็มาคัดสรรเอาเนื้อไปลาบกัน เดี๋ยวมาใส่เขียงดีกว่าเนาะ ปะทู โอ้ ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ นี่มักมักมองนี่ไหม อืม
อืม
ยางละหน่อย
น่าสวยเลยนะ
สวยไหม
อืม
อันนี้เราก็คัดสันนอกสันใน สันอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ฉันอย่างเดียว
ฉันอย่างเดียว
นี่ มันออกครับ นี่ จ๊ะจ๊ะนี่สำนีพอ เดี๋ยวพวกตับเดี๋ยวเขาค่อยไอเอาไปลวกพร้อมกันกับอันนี้ละ ซอยเลยครับ นี่โอ้ หวานเจี๊ยบด้วยเนี่ย หวานเจี๊ยบเลยแหละ
<laughs>
อืม อืม ยอด ผสมกันเนาะ ง่ายครับ นี่ไก่ละ ไก่ละกล้ามกล้ามสิขึ้นแล้ว เป็นไง อ่าเริ่มงามแล้วเห็นปะ น่ากินว่ะหมู ชึบ เรียบร้อย นี่เราก็จะ เอาพวกใส่พวกอะไรไปซอย นี่ได้แล้วนี่ เลื่อนดีแท้นี่ แก้ว นี่ นี่ได้หนังแล้ว โอ้ว้าว นี่เป็นไดหนังนี่เป็นไดครับพี่น้อง ความแซ่บอยู่หมองนี่แหละครับหนังมัน
กว่านะ
อ่าน่าจะเกิดกว่าครับ นี่เห็นไหมสวยคันนี้ โอ้ย น้อยนี่ ลาบพี่น้องกอดชืบ ชืบ ชืบ นี่สวยเห็นไหม นี่ ที่อะไรเฮ้ยนึกชื่อไม่ออกไข่หลัง
อืมอืมใช่เหมือนใช่หลังเนาะ
อ่าไข่หลังตัวนี้ นี่นี่ อืม การซอยอะไรแบบนี้เห็นไหมสวย บางๆนี่ไปเขาก็จะเอาอันนี้เนื้อที่เขาซับไว้ เอาไปลวก นี่ ตักน้ำขึ้นมาราดมันลวก นี่ นี่ ของแท้ ลวกมัน เมื่อกี้นี่มามาเลียตับครับ เลียตับหน่อยเด้อ <laughs> มาเลียตับไปแล้วพี่น้อง มันเลียตับผมไปแล้ว <laughs> ได้กินกับหมานี่แหละครับ <laughs> ได้แล้วนี่แหละเขาเอื้อนวันลาบหมูพี่น้อง ใส่ปั๊บลงไป นี่ อันนี้เราก็ที่เราซอยไว้ ใส่ปั๊บ ลงไป นี่ นะ สะอาดโพดอ่ะปึ๊บ นี่สามสี่ชึบใส่หอมลงไปครับ นี่ ซอยเครื่องไว้ครับ อันนี้ไว้ใส่ตบท้ายเนาะ หอมผักชี ชีไปเรื่อยด้วยนะ มันได้หอมๆคักๆพี่น้อง ซอยผักชีเพิ่มความหอม ตุกๆเด้อ ใส่พริกลงไปหนึ่ง สองพี่น้องหอมๆเนี่ย นี่ให้มันหอม ใครไม่แดกอย่ามาร้านกู <laughs> ผงชูรส แมวใส่ อืม คนก่อน นะแต่ว่าบ้านผมใส่ตาหน่อไม้ ตลอด กับบ่แม่นสปอนเซอร์ดอก มันเถือก นะ คนครับ โอ้เป็นตาแซ่บเลยล่ะ นะของแท้ละบัดนี่ บ่ต้องซิมครับ เพราะว่าฮู้อยู่แล้วอ่ะ ฝีมือเจ้าของเป็นจังไดอ่ะเบิ่ง ความแซ่บเห็นบ่ เอาสามสี่ปึ๊บ เพิ่มความหอม signature นี่หน่อยนึงครับ เอาไปใส่บัดนี้ มันจะได้ คำว่าลาบหมูขึ้นมาบัดนี้ เห็นบ่ หมูพี่น้อง ชูแมบ แซ่บบ่เป็นตาแซ่บเลยเนาะ
โอ้หอมเลย
หอมเลยแล้วเนี่ยสุดยอดแล้วฮึชึบนี่ signature ชุบโอ้ สวยงามครับแจ๋ว บีบมะนาวใส่ครับชุบนี่ใส่อันนี้ โรย ต่อไปโอ้ สุดยอดอีน้องคนงาม <laughs> คันนี้ อายชุ่มคอนี่ผู้ใหญ่ประกาศ นี่ เสียงประกาศจากผู้ใหญ่บ้าน โอ้สุดยอดเลยครับ ควัดขึ้นอุ้ยอุ้ยเป็นตาแซ่บเนาะ ซิมเบิ่งก่อนแซ่บบ่ โอ้สุดเท่านั้น แซ่บ บ่แซ่บก็ต้องบอกว่าแซ่บ มาบัดนี้ อือหือ ลาบ อือหือ เฮ้ย หิวข้าวปะวะ <laughs> แซ่บ แต่ว่าแซ่บครับ อือหือ สุด ปึ๊บ การที่ได้ยินเสียงอันประกาศหน่อยนึงว่าเป็นอย่างครับ ธรรมศาสตร์บ้านเขา อือหือ อือหือ โอ้ สุด แก้มครับ เฮ้ยนายไปเก็บมะกอกมานะ
<laughs> ใบมะกอก
เอามันเกิดทันบ่
<laughs>
<laughs>
ฝนดีเด้อ
อืมฝนเดียว
ถามว่าอะไรนะ
แซ่บ
เขาเจียวหมาไปโปรดนะ
อืม โอ้นี่ จัดไปพี่น้อง อือหือ แซ่บ โอ้ย สุดเท่านั้นพี่น้อง แซ่บดีเลย โอ้ยสุดยอด มาใส่นี่ อืม อือหือ ใช่ไหมครับ
หมูเฮ็ดใหม่ๆเนาะ
อืม หมูไหม อืม อืม รู้อยู่บอกไปเถอะ โอ้ บูท้องฟ้าสีสวย
ว้ายชุ่มคอ
ชุ่มคออีกแล้ว
ว้าย พร้อมเลยนะ
เมืดมือเนาะ
อืม
เอาซิมเบิ่งว่า
อืม
สมบ่ ว่า
อือหือ
เป็นไง ได้บ่
โคตรแซ่บ
อ่าสุดยอด
อืม ใส่ผักเติมนะ
อืม เมื่อน่ะเข้ากัน
อือหือ
บ่า
โอ้โคตรอร่อย
<laughs> แซ่บเลย
อืม เดี๋ยวเชฟน้ำนะ
อืม
อืม
บ่ นั่นน่ะมันเข้ากัน
อืมโอ้ลองขอ
ก็ยังบอกว่ามันเข้ากัน
สุด
มีลาบก็ต้อง
อืม
นี่มีลาบหมูก็ต้องมีต้ม
อืม
อ่าคล้ายๆต้มเล้งนะแต่ว่าบ่แม่น
อืม โอ้เข้ากันนัวเลย
แซ่บๆอ่าคักอีหลี โอ้